สดใสเริ่มต้นวันใหม่อยู่อย่างคนสูงวัยหัวใจไม่เคยแก่ ทำตัวสดชื่นกระปรี้กระเป๋าแต่เตรียมดูแล หัวใจให้แจ่มใส ตรวจเช็คจิตใจให้แข็งแรงออกกำลังฟิตร่างกายในโลกใบใหม่ยังต้องเรียนรู้กันต่อไป ท่องเที่ยวโรงเรียนออนไลน์พบปะเพื่อนญาติมิตร เดินสายทำบุญ พอปลูกต้นไม้เล่นอินเทอร์เน็ตคบเพื่อนในเฟซบุ๊ก แชร์แชทเล่นไลน์ ว่างนั่งสมาธิกันโลกบางครั้งก็วุ่นวายเรียนรู้กับสิ่งใหม่สนุกเข้าไว้ได้ทุกครา สุขกายสุขใจอย่างนี้อยู่อย่างชาญชรา อยู่อย่างชาญชราอยู่ได้อย่างมีคุณ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการชาญชรา รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาเตรียมความพร้อม เพื่อก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยความรู้และปัญญาค่ะ คุณผู้ชมคะ การที่เราจะมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงสมบูรณ์นั้น เราคงไม่สามารถปฏิเสธได้เลยค่ะว่าปัจจัยที่สำคัญอย่างหนึ่งนั่นก็คือกิจกรรมทางกายค่ะสำหรับกิจกรรมทางกายนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แล้วผู้สูงอายุจะมีข้อจำกัดอย่างไรต่อกิจกรรมทางกาย เนื่องจากว่าผู้สูงอายุหลาย ๆ ท่านนะคะ มีทั้งโรคประจำตัวและมีอายุที่เพิ่มมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ส่งผลอย่างไรวันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ กับดร.นายแพทย์ไพโรจน์ เสาน่วม ท่านเป็นผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนสสส.และรักษาการผู้อำนวยการสำนักสร้างเสริมวิถีชีวิตสุขภาวะสสส.มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณหมอคะหากเราพูดถึงในเรื่องของกิจกรรมทางกายหลาย ๆ คนอาจจะไม่คุ้นหู เพราะว่าเราส่วนใหญ่เราก็จะ นึกว่าการออกกำลังกายคืออย่างเดียวที่เราจะต้องทำคุณหมอบอกว่าจริง
ครับ
ๆ แล้ว การออกกำลังกายเนี่ยเป็นแค่กิ่งหนึ่งเท่านั้นเอง แต่กิจกรรมทางกายคือรวบรวมไว้ทั้งหมด
ครับ
อยากจะให้คุณหมออธิบายให้เราฟังนิดนึงค่ะว่ากิจกรรมทางกายคืออะไรคะ
ครับ ที่ผ่านมานะครับเราอาจจะคุ้นกับคำว่าออกกำลังกายนะครับคุ้นกับคำว่าเล่นกีฬานะครับซึ่งตอนนี้มันมีอีกคำหนึ่งเข้ามาคือคำว่ากิจกรรมทางกายภาษาอังกฤษเรียกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
physical activities นะครับก็เป็นคำที่ ความหมายก็คือเรานับหมดฮะไม่ว่าการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายในกิริยาไหนนะครับนะฮะเดินเหินนะเดินมาทำงานขี่จักรยานเล่นกีฬานะหรือจะมีการจัดกระบวนการเพื่อออกกำลังกายโดยแบบเฉพาะเจาะจงอันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมทางกายนะเป็นคำที่จะบอกว่าเป็นคำที่คุมคำใหญ่ไว้นะครับนะซึ่งปัจจุบันนี้นะครับมีองค์ความรู้พัฒนาไปเยอะเลยพบว่าการมีกิจกรรมทางกายเนี่ยมันส่งผล
อืม ค่ะ
ดีต่อสุขภาพนะครับ แล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับลดโรค NCD
อืม
นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยคนไทยเสียชีวิตจากโรค NCD นะครับถึง3ใน4นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งก็มาจากปัจจัยเสี่ยง5อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะฮะบุหรี่เหล้า
อืม
การรับทานอาหารการ
ค่ะ
ไม่มีกิจกรรมทางกายการไม่ค่อยขยับตัวนะครับแล้วก็สิ่งใหม่ที่กำลังเข้ามาอีกอันนึงก็คือเรื่องมลภาวะทางอากาศก็บอกทั้ง5เรื่องเนี่ยนะฮะทำให้เรา
อืม
เกิดโรค NCD นะฮะเป็นสำคัญแล้วก็เสียชีวิตเยอะนะครับจะเห็นว่าการไม่มีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอเนี่ยเป็น1 ใน
ค่ะ
5 เรื่องที่สำคัญนะครับแล้วโรค NCD มีอะไรบ้างนะครับก็เบาหวานความดันไขมันมะเร็งนะครับโรคที่ไม่มีเชื้อโรคทั้งหลายนะครับนะฮะตอนนี้เราต้องหันกลับมาให้ความสำคัญดูที่ว่าเราจะทำยังไงให้
อืมโรคประจำตัวค่ะค่ะ
คนเราเนี่ยทุกๆช่วงวัยนะครับได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายให้เหมาะสมตามวัย
ค่ะ
นะครับ
ถ้าหากว่าเรามองว่าเป็นผู้สูงอายุหลายๆท่านอาจจะมองว่าโอ้โหมันสายเกินไปหรือเปล่าที่เราจะมาพูดณวันนี้จริงๆการเตรียมตัวเราต้องเริ่มเตรียมตัวตั้งแต่เมื่อไหร่คะคุณหมอคะ
ครับการดูแลสุขภาพเนี่ยดูแลตามช่วงวัยนะครับไม่ใช่บอกว่าตอนนี้ฉันสูงอายุแล้วเนี่ยฉันคงไม่มีโอกาสได้ออกกำลังกายหรือไม่มีโอกาสได้พัฒนาศักยภาพตัวเองหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะเราอยากจะให้ดูตลอด
ค่ะ
ตั้งแต่เราเกิดเลยเกิดจนเราสูงอายุขึ้นเนี่ยมันสามารถเป็นช่วงเวลาที่เราจะพัฒนา ร่างกายเราให้แข็งแรงได้ทุกทั้งนั้นนะจริงๆนับตั้งแต่ในท้องแม่ด้วยซ้ำ
อืม
นะครับในการอยู่ใน ท้องแม่ที่แม่ออกกำลังกายนะมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอนะกินอาหารที่ดีเนี่ยอันนี้ก็ช่วยทำให้เด็กสุขภาพดีตั้งแต่เด็กๆละ
ค่ะ ค่ะ
พอเกิดมาเนี่ยก็ ต้นทุนดี
อา
นะครับ พอในเด็กนะฮะก็มีพัฒนาการใช่ไหมพัฒนาการให้สมวัยนะครับมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายตามศักยภาพที่เขาควรจะเป็นพอวัยรุ่นก็จะมีแบบหนึ่งนะ
ค่ะ
ฮะวัยรุ่นในร่างกายเปลี่ยนแปลงแล้วนะฮะเริ่มจะเป็นวัยผู้ใหญ่นะฮะแล้วก็วัยทำงานนะครับวัยทำงานเนี่ยเราจะเห็นว่าเราจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในประกอบอาชีพนะฮะแต่ช่วงนั้นมันก็จะมีบริบทสังคมที่บีบรัดเรา
ค่ะ
แล้วก็ในขณะที่บีบรัดก็มีโอกาสที่เราได้ขยับด้วยใช่ไหม แล้วถ้าเป็นผู้ใหญ่ล่ะผู้ใหญ่เริ่มสูงอายุขึ้นเนี่ยนะฮะ
อืม
โรคภัยเริ่มมานะครับ
ค่ะ
ความคล่องแคล่วก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับเหล่านี้เนี่ยเป็นข้อจำกัดนะแต่ก็คำแนะนำก็บอกว่ามันในภายใต้ข้อจำกัดนั้นมันก็จะมีโอกาสที่จะออกกำลังกายได้อยู่จะเห็นว่าถ้าเราคลี่ดูจะเห็นว่าทุกช่วงเนี่ยมันมี
ข้อจำกัดเยอะขึ้นค่ะ
โอกาส
อืม
มีคำแนะนำและที่สำคัญคือมันมีข้อจำกัดอยู่แต่เราก็หาวิธีจัดการข้อจำกัดนั้นได้ครับ
ค่ะทุกช่วงมีความสำคัญจริงๆอย่างที่คุณหมอบอกว่าตั้งแต่เราควรเริ่มต้นตั้งแต่จริงๆเริ่มตั้งแต่ตอนอยู่ในครรภ์คุณแม่เพราะฉะนั้นคุณแม่นี่แหละจึงเป็นตัวสำคัญปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เด็กแข็งแรงพอเด็กแข็งแรงแล้วเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ก้าวสู่วัยชราหากว่าเรามีต้นทุนที่ดีกว่าคนอื่นแน่นอนสุขภาพร่างกายของเราก็จะแข็งแรงสมบูรณ์ทีนี้ในเรื่องของกิจกรรมทางกายค่ะ
ใช่
มันเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงตอนเด็กต้องทำอะไรบ้างโตมาเป็นผู้ใหญ่แล้วทำอะไรบ้างแล้วสูงอายุจะต้องทำอะไรบ้างคะคุณหมอคะ
ครับตอนนี้นะครับคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกที่บอกว่าแต่ละช่วงวัยเนี่ย
ค่ะ
ควรจะมีกิจกรรมทางกายแบบไหนอย่างไรเนี่ยนี่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็มีการพัฒนาเขาวิชาการเยอะเลยนะครับออกใหม่ล่าสุดเนี่ยเขาก็แนะนำว่า
อืม
ในเด็กนี่นะครับควรจะมีกิจกรรมทางกายให้ได้อย่างน้อยวันละ60นาที
60นาที1ชั่วโมง
ก็คือ1ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยย้ำว่าอย่างน้อย
ค่ะ
มีมากกว่านี้ได้ไหมได้
อืม
ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับแล้วการที่เด็กเนี่ยนะครับได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวตลอดเวลาเนี่ยมันทำให้เด็กอีกหนึ่งแข็งแรงแน่ๆอยู่แล้วอันที่2พัฒนาการจะดีขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ ความสูงอะไรต่างๆเนี่ย การออกกำลังกายด้วยการกระโดดการอะไรการเดินเหินเนี่ยมันช่วยทำให้กระตุ้นให้ทำให้สูงขึ้นได้นะครับนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญมันเกิดกระบวนการเรียนรู้พัฒนาไปด้วยนะครับมีการเรียนรู้ทักษะนะฮะ
อืม ค่ะ
การใช้ชีวิตขยับเขยื้อนการปฏิสัมพันธ์กับคนเนี่ยมันช่วยมากกว่าแค่ร่างกายดีนะสังคมดีนะฮะการเรียนรู้สังคมการใช้ชีวิตอะไรเนี่ยมันเกิดการหล่อหลอมไปในตัวนะครับ แต่พอขยับเข้าสู่วัยรุ่นละอายุ18ขึ้นเนี่ยนะครับนะ
ค่ะ
ก็โตมันระดับหนึ่งละคำแนะนำก็บอกว่าควรจะต้องมีกิจกรรมทางกายในระดับปานกลางถึงหนักมากเนี่ยให้ได้อย่างน้อย150นาที
150นาที
ต่อสัปดาห์อันนี้ไม่ใช่ต่อวันนะ
2 ชั่วโมงครึ่ง อา
ย้ำว่าเขาบอกเลยเหมารวมเลย
ค่ะ
สัปดาห์หนึ่งขอให้ได้150นาที
เด็กเนี่ยวันละ1ชั่วโมงแต่พอเริ่มโตเป็นวัยรุ่นละ18ขึ้นละ
ครับ ขอให้ได้
สัปดาห์แค่2ชั่วโมงครึ่งพอ
ใช่ครับเราสามารถ ทดได้
ค่ะ <laughs> ค่ะ
วันนี้10นาทีวันพรุ่งนี้ครึ่งชั่วโมงขยับอย่างเงี้ยรวมๆแล้วให้ได้อย่างน้อย150นาที
ค่ะ อืม
สมัยก่อนเนี่ยเราบอกแค่ว่าโอเคขอให้ได้150นาทีไปแล้วกันแต่พอทำไปทำมาเนี่ยพบว่าในบางคนเนี่ยออกกำลังกายเยอะ
ค่ะ
เยอะไปเนี่ยมันก็อะไรเยอะไปมันก็ไม่ดีนะสุดโต่งไปเกิดการบาดเจ็บเกิดอะไรตามมาคำแนะนำสมัยใหม่เลยออกมาว่าถ้างั้นขอ150นาทีถึง300นาที
อืม
อันนี้ดีจากสุขภาพก็คือไม่น้อยไปแล้วก็ไม่หนักเกินไปไม่เวอร์ไปเนี่ยฮะก็ดีกับสุขภาพทำได้อย่างนี้เนี่ยนะครับโอกาสที่จะเกิดโรค
ค่ะ ค่ะ
NCD ที่ผมพูดไว้เนี่ยก็จะน้อยลงแล้วก็ร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับนะแต่พอคราวนี้แหละฮะ เริ่มอายุมากขึ้น
ค่ะ
นะฮะอวัยวะก็เริ่มอาจจะสึกหรอไปบ้างละนะครับมีโรคภัยไข้เจ็บแล้วนะครับเขาก็ยังบอกว่าถ้าทำได้ก็ยังคีบไว้150นาทีนี่แหละนะฮะ แต่ต้องมาดูว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรไหม
อืมข้อจำกัดมันมีแล้ว
นะครับ เราเวียนหัวเปล่าเราเวียนอะไรเงี้ยเพราะคนสูงอายุส่วนใหญ่เนี่ยนะครับอาจจะล้มได้นะฮะ
อืม
การทรงตัวเนี่ยอาจจะมีปัญหาก็
เข่าไม่ดี
ใช่คราวนี้ให้ปรับตามสภาพบริบทเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องดูเรื่อง
ค่ะ
การทรงตัว นะครับว่าเดี๋ยวไม่ใช่ เดินเหินไปออกกำลังกายล้มขึ้นมาเงี้ยจะมีปัญหานะหรือการใช้ชีวิตประจำวันที่มันมีโอกาสที่จะล้มนี้ได้นะครับก็จะเป็นพวกการ train ร่างกายให้มันมีความสมดุล balance เนี่ยเดินยังไงไม่ให้ล้ม
อือฮึ
นะฮะเพราะบางทีถ้าล้มขึ้นมานี่บางคนบอกล้ม
เป็นเรื่องใหญ่เลย
แค่ล้มเดี๋ยวลุกขึ้นก็ได้แต่ถ้ามันมีหลายๆท่านล้มแล้วลุกไม่ได้
ค่ะ
ล้มแล้วเกิดโรคนะฮะล้มแล้ว
อืม
ขาแข้งหักนะครับ
บางคนติดเตียงเลย
นอนติดเตียงแล้วจะมีโรคภัยตามมานะครับแล้วก็บางคนบอกล้มคนเดียวไม่ใช่ล้มเฉพาะคนนะ
ค่ะ
ทั้งบ้านต้องมีคนมาดูแลมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องปัญหาเรื่องการล้มในผู้สูงอายุเนี่ยอย่ามองข้ามเป็นเรื่องง่ายๆแต่เกิดปัญหาใหญ่โตตามมาได้อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าเห็นไหมอีกฝั่งหนึ่งเราก็อยากจะส่งเสริมให้เขาออกกำลังกายอีกฝั่งหนึ่งเราก็ต้องบอกว่าออกกำลังกายให้พอดี
<chuckles> ค่ะ
นะครับว่าอย่าเกินแล้วก็ที่สามารถที่ป้องกันได้คือทำยังไงให้เขาสมดุลร่างกายในการทรงตัวครับ
ค่ะช่วง3วัยอย่างที่คุณหมอได้บอกไปคือช่วงวัยเด็กๆเนี่ยเราไม่ต้องกังวลใจเนื่องจากว่า1ชั่วโมงให้เขาออกกำลังกายให้เขาขยับร่างกาย1ชั่วโมง น้องๆบางคนบอกสบายเลยค่ะวันๆหนึ่งเนี่ย
ใช่
ขยับร่างกายมากกว่า1ชั่วโมงแต่พอมาเริ่มวัยรุ่นก็ไม่น่ากังวลค่ะคุณหมอเพราะว่า150นาทีถึง300นาทีเนี่ยวัยรุ่นเขาก็ยังพอมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์แต่พอมาผู้สูงอายุทีนี้ บางท่านมีข้อจำกัดเหมือนที่คุณหมอบอกว่าเป็นโรคประจำตัวบ้างอะไรบ้างหลายๆอย่าง มีกิจกรรมอะไรบ้างที่คุณหมออยากจะแนะนำให้กับผู้สูงอายุไหมคะ
ครับผู้สูงอายุเนี่ยเราก็ มีหลายคำแนะนำเลยนะครับแล้วแต่ความชอบนะฮะบางคน
อืม
สูงอายุสมัยนี้เรา ไม่สามารถไปบอกว่าเขาจะต้องแบบนั่งอยู่กับบ้านเฉยๆนะหลายคน
ค่ะ
active มากนะยังรู้สึกว่าอยากจะเข้าสังคมนะฮะยังอยากเล่นกีฬาอยู่นะฮะจะเห็นได้ว่าบางท่านเลือกที่ยังไปออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอาจจะไปวิ่งบางคนถึงขนาดวิ่งมาราธอนเราเห็นว่าคนสูงอายุเยอะแยะวิ่งมาราธอนได้เพราะว่า
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
เขาใจยังวัยรุ่นอยู่แล้วก็ยัง
อืม
ศักยภาพได้นะครับบางคนบอกงั้นขอเลือกตามวัยท่านในการขอแบบชิวๆขี่จักรยานนะฮะหรืออาจจะเป็นเดินเร็ว
อา ค่ะ
นะฮะบางคน ชอบว่ายน้ำอย่างนี้ก็ได้นะครับเราบอกว่าอันไหนขยับเขยื้อนเนี่ยได้หมดนะฮะบางคนก็ไปเล่นโยคะโยคะนี่ก็จะไม่ถึงขนาดเหนื่อยมาก
อืม อา
ไม่เหนื่อยแบบ
ไม่ต้องขยับร่างกายขนาดนั้นค่ะ
ไม่ได้เหนื่อยแบบขยับแต่เขาบอกว่าโยคะก็เหนื่อยสไตล์โยคะใช่ไหม
อา <chuckles>
<laughs> บางคนเล่นโยคะนี่เหงื่อพลั่กเลยนะครับ
บางที่มีเป็นโยคะร้อนด้วย
ใช่เพราะว่าโยคะนี่มันคือเป็นการเกร็งกล้ามเนื้อใช่ไหมครับมันก็ช่วยได้
ค่ะ อา
อย่างหนึ่งนะครับบางคนก็อาศัยการรวมกลุ่มกันเนี่ยนะฮะแต่สิ่งที่มักจะลืมกัน
ค่ะ
กิจกรรมที่บ้านนี่แหละฮะเป็นตัวออกกำลังกายอย่างดีเลย
ค่ะ
นะฮะ
มีอะไรบ้างคะคุณหมอ
งานบ้านนี่นะทุกคนคือ
<laughs>
ลืมไปว่าการแค่อยู่ในใช้ชีวิตในบ้านเนี่ยนะแทนที่เราจะนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย
อา
กิจกรรมยามว่างที่เราทำไม่ว่าจะล้างจานทำความสะอาดรดน้ำต้นไม้
ขยับนิดขยับหน่อย
เดินขึ้นลงบันไดเนี่ยนะครับอันนี้คือกิจกรรมทางกายดีๆที่เราทำกันอยู่แล้วนะฮะถ้าบางคนบอกว่าท่านต้องไปวิ่งหาสนามหาสวน หาเครื่องออกกำลังกายแพงไหม
ไม่จำเป็นเลย
ไม่ต้องเลยอยู่ที่บ้านเนี่ยอุปกรณ์ในบ้านเรานี้พร้อมนะครับ
ไม้กวาดไม้ถูพื้น <laughs> รดน้ำต้นไม้
<laughs> ใช่แล้วยิ่งโควิดนี่นะโควิดบางคนบอกออกไปไหนก็ไม่ได้ทำยังไงนะฮะเราก็บอกนี่ไงคำแนะนำก็เดินแถวบ้าน
เพราะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดินในบ้านเดินรอบบ้านละแวกบ้านนี่นะครับแล้วเราก็ แบบใช้มาตรการที่เขา ควบคุมโรคตอนนี้นะฮะก็เราก็ ทำตามนโยบายนั้นด้วยนะครับเดินห่างๆกันอย่างนี้นะครับนะแต่ให้ปรับสภาพใหม่นะแต่ถ้าคนไหนพร้อมเนี่ยเขาก็ซื้อลู่วิ่งอยู่ที่บ้านใช่ไหมมีจักรยานปั่นเดี๋ยวนี้ดูทีวีไปดูข่าวไปปั่นจักรยานไปด้วย
ค่ะค่ะ อา
นะฮะมันก็ได้สองแบบแล้วก็ได้ขยับเขยื้อนด้วยครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นกิจกรรมทางกายของผู้สูงอายุก็เอาเป็นว่าเราดูว่าแบบไหนเหมาะกับตัวเราถ้าหากว่าเราไม่ได้มีโรคประจำตัวเรามีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงเข่าเรายังดีขาเรายังดีไปวิ่งก็ได้ไปปั่นจักรยานก็ได้แต่บางท่านที่บอกว่าไม่ชอบออกไปข้างนอกกิจกรรมในบ้านก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ ใช่ครับครับ
คุณหมอคะกิจกรรมทางกายมีอุปสรรคอะไรบ้างคะสำหรับผู้สูงอายุ
ครับ อันแรกเลยนะฮะคือความพร้อมในร่างกายอันนี้เป็นคนจะถึงว่าฉันสูงอายุแล้วฉันคงไม่พร้อมอย่าคิดอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะไม่มีอะไรสายเกินไปแต่ขอให้มันพอดีขอให้มันเหมาะนะครับนะฮะทำได้ถ้ากังวลให้ปรึกษาแพทย์
ค่ะ
นะฮะหมอก็จะบอกว่าโรคนี้ควรระวังอะไรยังไงอันนี้นะจะเป็นคำแนะนำที่มี แพทย์รับรองนะครับนะ นั่นคือเรื่องปกติและเรื่องสภาพร่างกายนะครับอันที่สองคือเรื่องโอกาสและเวลา
ค่ะ
นะฮะเวลาผู้สูงอายุเนี่ย บางท่านว่างเกษียณอยู่บ้านอยู่แล้วอันนี้ก็เลือกได้เลยตามใจชอบนะจะเช้าสายบ่ายเย็นนะฮะอาจจะเป็นช่วงที่อาศัยปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเนี่ยออกกำลังไปคุยกับเพื่อนไปนะครับหรือ
อืม ค่ะ
ก็แล้วแต่ทุกคนชอบอีกอันนึงคือเรื่องโอกาสนะฮะ
ค่ะ
บางคนเนี่ยคิดว่าฉันอยู่แต่บ้านอย่างเดียวแล้วนะมันสามารถที่จะเปิดโลกนะฮะไปพูดคุยกับใครก็ได้หรือว่า สามารถทำ challenge หลายๆคนนะผู้สูงอายุเดี๋ยวนี้ทันสมัยนะฮะเทคโนโลยีช่วยกันได้รวมกลุ่มออกกำลังกายอยู่คนละที่แต่ว่าพูดคุยกันได้แล้วก็หาโอกาสที่เราจะสังสรรค์หรือใช้โอกาสอย่างเช่นไปเที่ยว
ค่ะ <chuckles> อืม
ไหว้พระ
ค่ะ
นะครับหลายๆคนไปทัวร์ไปทริปอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ถือว่าแทนที่เราจะไปแบบ นั่งเฉยๆนะโอกาสเนี้ยเดินเดินเยอะๆนะฮะเดินไป คือพยายามปรับโอกาสที่เราใช้ชีวิตเนี่ยนะเป็น ช่วงที่เราให้ขยับได้จอดรถไกลๆแล้วเดินบางคนนะแบบฉันอยากออกกำลังกายฉันไม่อยากขับรถไกลเอาจอดไกลๆหน่อยแล้วเดินเอาหรือว่าใช้ทางเลือกในที่เราได้ขยับอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ
ค่ะ กิจกรรมทางกายช่วงเวลาไหนคุณหมอคิดว่าเหมาะที่สุดคะมันดีที่สุดในช่วงวัน
ครับจริงๆถ้าจะเอาแบบตามหลักวิชาการเลยนะ มันยังถกเถียงกันอยู่เลย
ค่ะ
บางคนก็บอกว่าเช้าดีบางคนก็เย็นดีอะไรเงี้ยนะครับ
<laughs> บางคนบอกว่าเช้าตื่นมาโอ้โหอากาศสดชื่นค่ะ
ใช่ <laughs> แต่ละแบบเนี่ยมันดีคนละแบบ
อ่า
นะครับผมก็บอกอันไหนชอบอันไหนแบบนั้นนะเช้ามันก็ดีตรงอย่างที่ตื่นมาสดชื่นอากาศดีเย็นสบายนะครับนะ
ค่ะ
คนไหนไม่ต้องรีบร้อนไปทำงานก็ออกกำลังกายตอนเช้ากลางวันบางคนก็มีแต่อาจจะส่วนใหญ่ไม่ค่อยเหมาะอากาศมันร้อนนะฮะอาจจะต้องอยู่ในฟิตเนสนะครับ
ค่ะบ้านเราแดดร้อน ค่ะ
ตอนเย็นก็ได้ครับแต่ว่าตอนเย็นเนี่ยพึงระวังนิดหนึ่งถ้าเราออกกำลังกายหนัก มันจะมีผลต่อการนอน บางทีสังเกตเถอะเวลาเราบางทีเราออกกำลังกายเหนื่อยๆบางทีนอนไม่หลับนะ
อืม
เพราะฉะนั้นทางการแพทย์เขาแนะนำว่าไม่ควรออกกำลังกายหนักที่จะ ก่อนนอน นะฮะ เพราะว่ามันจะทำให้นอนไม่หลับมันจะมีผลกระทบเลยนอนไม่ได้นี่โอ้โหเรื่องใหญ่
อืม
นะเรื่องนอนนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ผู้สูงอายุต้องให้ความสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะออกตอนเย็นเนี่ยก็ต้องให้ห่างจากเวลาที่เราจะนอนปกติของเราอย่างน้อย2 ชั่วโมง
ประมาณ2ชั่วโมง
ใช่นะครับนะฮะแล้วก็
ค่ะ
เรื่อง เวลาเนี่ยผมบอกเลยออกกำลังกายดีหมดนะหรือแม้กระทั่งไม่ต้องช่วงก็ได้ระหว่างทำงานแล้วเนี่ยนะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายแทนที่จะนั่งเฉยๆนะนั่งทำบนโต๊ะอย่างเดียวเนี่ยหาจังหวะได้ขยับยืดเหยียดก็ยังดีนะครับขยับเดินไปห้องน้ำ1 ชั่วโมงเปลี่ยนท่าที่เปลี่ยนอิริยาบถดีอันนี้ได้หมดครับคำว่ากิจกรรมทางกายมันครอบคลุมถึงการขยับในทั้งวันของเราครับ
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะก่อนออกกำลังกายเราควรยืด ถูกต้องไหมคะจำเป็นไหมคะ
ใช่ครับ เราอาจจะคุ้นคำว่า warm up
อ่า
warm up นะฮะการอบอุ่นร่างกายเนี่ยอย่างนี้เป็นเทคนิคที่ยังใช้ได้นะครับนะฮะโดยเฉพาะถ้าเราอยากจะเล่นแบบหนักๆเนี่ยควรจะต้องยืดนะฮะทำให้ร่างกายเราพร้อมยืดเหยียดก่อนเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยมันพร้อมที่จะออกแรงมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ยืดหยุ่นร่างกายค่ะ
ชอบท่าไหนเอาท่านั้น <laughs> นะฮะหรือบางคนอย่างเช่นบางคนจะออกกำลังกายหนักจะวิ่งจะอะไรเขาก็จะ
<laughs>
warm แบบ
อืม
jog เบาๆให้เหงื่อซึมๆสักหน่อยนึงแล้วก็เว้นจังหวะยืดเหยียดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอมันก็ได้ท่าปุ๊บคราวนี้มันจะพร้อมแล้วนะฮะแต่ถ้าคนไหน
ค่ะ
คิดว่าฉันมาชิวๆอยู่แล้ว
ไม่ได้ออกกำลังกายหนักมาก
ฉันจะมาเดินเล่นๆเอาค่อยๆเดินไปอะไรเงี้ยนะครับได้เหมือนกันครับ
<laughs> ค่ะอีกหนึ่งประเด็นค่ะคุณหมอคะที่หลายๆคนบอกว่าออกกำลังกายแล้วต้องได้สิ่งนี้นั่นก็คือน้ำหนักที่ลดลงค่ะคุณหมอ
นี่เป็นปัญหาโลกแตกนะฮะบางคนบอกว่าออกกำลังกายเนี่ยกับน้ำหนักมันสัมพันธ์ยังไงต้องบอกงี้ว่าน้ำหนักเนี่ย
<laughs> ค่ะ อืม
มันสัมพันธ์ไม่ใช่เฉพาะเรื่องออกกำลังกายมันสัมพันธ์กับการกินด้วย
ค่ะ อืม
นะฮะถ้าอยากลดน้ำหนักนะ ระหว่างกินกับออกกำลังกายผมว่าให้เลือกเอาอะไรอันหนึ่งให้เลือกอะไรอันเดียวนะให้เลือกการกินนะ กินเนี่ยมีผลมาก
ค่ะมีผลมากกว่าการออกกำลังกายด้วยซ้ำ
นะครับ ใช่ถ้าให้เลือกนะ1ต่อ 1เนี่ยฮะแต่ส่วนใหญ่เราต้องทำทั้งคู่นะครับก็คือกินเข้าไปแล้วก็การออกกำลังกายคือการเบิร์น
ค่ะ ค่ะ อืม
นะการเผาผลาญ
ค่ะ
ออกไปเราต้องรักษาสมดุลให้ได้นะครับถ้ากินเยอะออกกำลังกายหนักๆมันก็เผาไม่ทันเกินพอดีนะครับเพราะฉะนั้นกินก็ต้องพอดีฮะเลือกทาน อาหารนะฮะโดยเฉพาะ อาหารที่ให้พลังงานนะฮะก็คือพวกข้าวขนมปังแป้งต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ผักผลไม้
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ต้อง balance ที่เรามีสูตรให้2 1 1นะครับก็คือถ้า1จานนะฮะเราแบ่งง่ายๆเราแบ่งเป็น4ส่วนขอผักครึ่งหนึ่งก็คือ2ส่วน
ค่ะ
ข้าวอีก 1 ใน
หนึ่งส่วน
4แล้วก็เนื้อสัตว์อีก1
ค่ะ
ใน 4 กินอย่างเงี้ยได้3มื้อเนี่ยนะฮะพลังงานพอแล้วก็เราก็ออกกำลังกายอย่างที่ผมบอกนะฮะขยับเคลื่อนไหวเนี่ย
อืม
ร่างกาย คนเราเนี่ยนะฮะมันจะเผาผลาญพลังงานได้ประมาณสัก 1,800 กิโลแคลอรี่ถึง 2,000 นะฮะทำให้ได้อย่างเงี้ยมันจะพอดีกันแล้วก็จะไม่อ้วน
ค่ะ ก็คือทำทุกอย่างให้สมดุลกัน
ใช่
ไม่ใช่ว่าทานเยอะจนเกินไปแล้วออกกำลังกายหนักมันก็ไม่ลง
ใช่
ทำทุกอย่างให้มัน balance กัน
ใช่ครับ
คุณหมอคะสุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้คุณหมอฝากกำลังใจโดยเฉพาะผู้สูงอายุ <laughs> แฟนคลับรายการของเราค่ะ
ครับ ครับ สำหรับเรื่องการ มีสุขภาพที่ดีเนี่ยนะครับเราบอกว่าจะมารอตอน มีอายุ สูงอายุแล้วเนี่ยนะคงไม่ทันคงไม่ใช่
ค่ะ
เวลาไหนที่เราคิดว่าให้ความสำคัญเราเริ่มได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงในวัยเด็กวัยรุ่นวัยทำงานหรือวัยผู้สูงอายุก็ตามคิดได้ตอนไหนเราออกกำลังกายแล้วก็ลองดูสิฮะว่าเรามีความเสี่ยงอะไรอยู่บ้างนะครับนะฮะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการปรับพฤติกรรมนะซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญของการเกิดโรคเนี่ยนะครับก็ถ้าจะให้ย้ำให้เน้นเนี่ยผมขอ5เรื่องก่อนเลยนะครับบุหรี่เหล้า เน้นเรื่องการรับประทานอาหารเลือกกินให้ได้ผักผลไม้เนื้อสัตว์ให้พอดีนะครับใช้สูตร211แล้วก็ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายอย่าเหนื่อยนิ่งนะครับใช้แต่ละวันพยายามเน้นขยับเข้าไว้นะครับแล้วก็เรื่องการอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพนะอากาศลมพัดดีอากาศอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็ช่วยได้นะครับนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคืออะไรฮะมิติด้านในของร่างกายเราจิตใจนะฮะอารมณ์ความรู้สึกพวกนี้มันพัฒนาได้มันจะทำให้เรา
ค่ะ จิตใจ
มีความสุขไม่ใช่สุขเฉพาะสุขกายมันสุขใจนะฮะแล้วก็มันจะเรียกว่าการมีสุขภาพดีอย่างสมบูรณ์นะครับ
ค่ะคุณหมอคะอีกนิดนึงค่ะทิ้งท้ายนิดนึงหากว่าท่านใดที่สนใจในเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายแล้วก็จิตใจอยากจะเข้าไปหาข้อมูลของสสส.เข้าไปที่ไหนคะ
ครับสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ thaihealth.or.th นะครับหรือเข้าไปในเพจของสสส.ก็ได้นะครับเรามีความรู้นะฮะในการที่จะช่วยให้เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและที่สำคัญความรู้อย่างเดียวไม่พอมันมีกำลังใจมี
อืม
การอะไร support ทางด้านสังคมต่างๆการกระตุ้นต่างอะไรอย่างเงี้ยติดตามข่าวสารนะครับแล้วก็ดูแคมเปญ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญความรู้หรือต่างๆรอบตัวเราอะจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าเราไม่เปลี่ยน
<laughs>
รู้แล้วเราต้องตั้งใจว่าเราเปลี่ยนได้และต้องเราทำได้ครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณหมออย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะเราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยค่ะว่าเงินเป็นปัจจัยที่สำคัญกับคนเราทุกคนแม้กระทั่งผู้ที่จะเป็นวัยใกล้เกษียณแล้วนะคะเพราะฉะนั้นการออมเงินจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะวันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆในเรื่องของการออมเงินมาฝากในช่วงรู้ให้เชี่ยวค่ะ
รู้ให้เที่ยว
นี่จ้ะ ของขวัญวันเกิดของหนูในปีนี้
ขอบคุณค่ะคุณยาย
เราต้องเริ่มออมเงินตั้งแต่หนูเด็กๆ เก็บเงินไว้เยอะๆนะหลาน
ทำไมเหรอคะ
ถ้าหนูเริ่มเก็บเงินแต่เด็กๆ ต่อไปหนูจะมีเงินเอาไว้ใช้เมื่อโตขึ้น
หนูจะได้มีเงินเก็บแล้วก็อยู่สบายแบบคุณตาคุณยายใช่ไหมคะ
ใช่จ้า งั้นหนูลองดูนี่เลย
คนเราทุกคนต่างต้องการเงินเพื่อดำรงชีวิต ซึ่งถ้าหากคุณไม่ใช่คนที่มีทรัพย์สมบัติเหลือเฟือล่ะก็ การทำงานเพื่อหาเงิน คือสิ่งที่จำเป็นสำหรับคุณอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะการทำงานคือสิ่งที่จะทำให้เรามีรายได้ อีกทั้งยังได้รับประสบการณ์ ซึ่งอาจจะมีประโยชน์เมื่อถึงวันที่ไม่ได้ทำงานแล้ว บางครั้งอาจทำให้ค้นพบพรสวรรค์ หรือได้พัฒนาทักษะที่แตกต่างออกไป จนอาจพาไปสู่การพบอาชีพที่ใช่ หรือมั่นคงได้ในอนาคต แต่ลำพังการหาเงินและใช้จ่ายไปวันๆนั้น เป็นสิ่งที่ไม่มั่นคงเอาเสียเลย การเก็บออมจึงถือเป็นเรื่องที่ควรกระทำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้เราได้มีเงินสำหรับใช้จ่ายในอนาคต ซึ่งตอนนั้นเราอาจจะไม่สามารถทำงานหรือหารายได้ได้อีกแล้ว แต่ก่อนจะถึงวันนั้น เราจะสามารถเก็บออมอย่างมีคุณภาพได้อย่างไร ขั้นตอนแรกเราควรเริ่มที่การรู้จักเก็บ ให้ลองคิดด้วยหลักการ เก็บก่อนใช้ คือเมื่อได้รับเงินมา ให้แบ่งเงินไว้ส่วนหนึ่งเพื่อการออม แล้วจึงใช้ส่วนที่เหลือ ซึ่งก็ต้องแบ่งออมอย่างพอดี ไม่ตึงไปจนไม่ได้ใช้จ่าย และไม่หย่อนไปใช้เงินฟุ่มเฟือย จนไม่มีเงินเหลือเก็บนะครับ รู้จักใช้ ให้เราทำการวางแผนการใช้จ่ายในแต่ละเดือนหรือปีอย่างชัดเจน ว่าเรามีรายจ่ายอะไรบ้าง และจะต้องควบคุมให้เป็นไปตามแผนการที่วางไว้ แล้วอย่าลืมที่จะเตรียมเงินไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน อย่างน้อยๆ 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือนด้วยนะครับ อย่างไรก็ดี การออมไม่ได้มีเพียงการเก็บเงินไว้กับตัวหรือฝากธนาคารเท่านั้น แต่การออมยังรวมไปถึงการลงทุนในแหล่งต่างๆ ตามความสนใจของเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนกับกองทุนต่างๆ ทั้งระยะสั้นและระยะยาว การซื้อพันธบัตร การซื้อทอง ซื้อหุ้น รวมไปถึงการซื้ออสังหาริมทรัพย์ ทั้งหมดล้วนถือเป็นวิธีการออมเงินได้ทั้งนั้น ทั้งยังเป็นการสร้างโอกาสให้เงินของเราสามารถงอกเงยไปได้มากขึ้นอีกด้วยครับ และสุดท้าย การทำประกัน ไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ หรือประกันชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆ คนมองว่าไม่จำเป็นนัก และเหมือนเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ แต่ในอีกมุมหนึ่งก็เป็นหลักประกันชั้นดี เพราะเราไม่อาจรู้อนาคตได้ หากวันหนึ่งเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นกับตัวเรา ไม่ว่าจะถึงชีวิตหรือไม่ เราเองก็จะไม่ก่อภาระให้กับตนเองหรือคนใกล้ชิดครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรจะเก็บออมในรูปแบบไหน สิ่งที่ต้องจดจำไว้เสมอ คือเราจะต้องยึดอยู่ที่ความพอดี ไม่มากไป ไม่น้อยไป เพื่อที่จะคงความสุขในชีวิตก่อนวัยเกษียณของคุณ และก้าวสู่การเป็นผู้สูงอายุที่มีสถานะการเงินที่มั่นคงครับ
คุณผู้ชมคะที่ในวันนี้เราเห็นสุขภาพร่างกายเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วแต่สิ่งที่เราจะลืมไม่ได้นั่นก็คือสุขภาพของจิตใจค่ะหากว่าเราอยากจะให้คนในครอบครัวโดยเฉพาะผู้สูงอายุมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่สมบูรณ์แข็งแรงก็จะต้องเริ่มมาจากความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวค่ะรายการชาญชราขอเป็นกำลังใจให้กับผู้สูงอายุทุกท่านนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สุขกายสุขใจอย่างนี้อยู่อย่างชาญชราอยู่อย่างชาญชราอยู่ได้อย่างมีคุณค่าอยู่อย่างชาญชราอยู่อย่างชาญชราอายุว่าเป็นเพียงตัวเลขในเมื่อหัวใจเรายังคงเปี่ยมด้วยพลังชีวิตเริ่มต้นอีกครั้งเรียนรู้ก้าวเดินต่อไปอย่างชาญชรา ชีวิตเริ่มต้นอีกครั้งเรียนรู้ก้าวเดินต่อไปอย่างชาญชรา